โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดแล้วครับ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ต้องแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ อ่ามอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้เสียบโดยตรงได้เลย ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วครับ แบตเตอรี่ก็มาคีบ อ่าอีกฝั่งหนึ่งมาคีบที่แบตเตอรี่ใช้แบตสิบสองโวลต์นะครับ แดงบวกดำลบเหมือนกัน แบตเตอรี่ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีนะครับ เวลาใช้งานแบตเตอรี่ ขีบเสียบให้ถูกสีถูกขั้วเนาะ อ่าสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิดเข้ามาขวามือตัวนี้เป็นระบบไฟบ้านครับ mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงครับ หมุนไม้ตรงกัน ไฟแสดงสถานะสีเขียว มอเตอร์ปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิดเข้ามาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวมอเตอร์รับประกันให้หนึ่งปี พอแยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เน้นเลยว่าต้องใช้แรงดันต่ำเท่านั้น หน้าตาประมาณนี้ โอเค แล้วก็ช่องอากาศตรงนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ สุดก็คือแบบนี้ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟจะเป็นสีเลย เซตให้ช่องอากาศเปิดให้สุดก็ได้เปลวไฟสีฟ้าแบบนี้ ตรงกลางไฟไม่ออกอยู่แล้วครับ ไฟจะออกเฉพาะวงนอกเท่านั้น โอเคครับ